สวัสดีครับ วันนี้สวนบอนสีพระทำนะครับ จะเข้ามาดูบอนสีหลังจากที่ห่างหายไป หนึ่งเดือนในการรดน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูเนี่ยครับ โอ้โหบงกชพลอยนี่กัดสีสวยมากนะครับ อันนี้คือ เอ่อบางต้นนี่ก็แห้งแล้วนะครับ หน้าดินแห้งเราก็ต้องพรมน้ำก่อน แล้วก็เติมน้ำที่ กระบะอีกรอบนึงนะครับผม อันนี้เราจะพรมน้ำให้ หน้าดินนะครับ ให้หน้าดินนั้นชุ่มก่อน ซึ่ง ทุกท่านคงจะทราบดีว่าสวนบอนสีพระทำนั้น วัสดุปลูกจะเป็นใบไม้ล้วนๆ เพราะฉะนั้นถ้าขาด น้ำขาดความชุ่มชื่น ความชุ่มชื่นนะครับ ความชุ่มชื่นแล้วจะทำให้ วัสดุปลูกหรือว่าใบไม้เนี่ยแห้งได้ แล้วก็จะทำให้มีผลต่อระบบรากนะครับ การเดิน ของรากนะครับ ก็จะต้องพรม ให้ แบบชุ่มๆเลยนะครับผม นี่ก็ นะครับ พอเรารด ไปได้สักพักนึงเราก็เติมน้ำแต่ละกระบะนะครับ ตอนนี้อากาศ ไม่ได้หนาวเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมอากาศเริ่มที่จะ ร้อนนะครับอากาศร้อนก็ เราก็จะต้อง เติมน้ำไว้ เพราะว่า แป๊บเดียวก็แห้งนะครับ เพราะว่าเป็นช่วง เป็นฤดูที่ การ คายน้ำเนี่ยจะจะทำให้น้ำเนี่ยลดลงไว การระเหยของน้ำนี่ก็ ทำให้เกิดการระเหยมากขึ้น แล้วก็จะทำให้ปริมาณปริมาณน้ำเนี่ยลดลงเยอะ เราก็จะต้องเติมเติมน้ำให้เขา นะครับ เพิ่มความชุ่มชื่น ให้กับหน้าดินให้กับกระถาง นี้กระถางที่รดอยู่นี้จะเป็นศิลานักปราชญ์เนี่ยครับ ที่กำลังเติมน้ำอยู่นี้เห็นไหมครับ ศิลานักปราชญ์ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าด่างสีชมพูนะครับ หน้าด่างสีชมพูเหมือนเห็นใต้ใบจะมีหูใบด้วยนะครับ ศิลานักปราชญ์เนี่ย เหมือนจะมีหูนะครับ มีหูใต้ใบด้วยนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นราศีสิงห์เนี่ยครับนี่นี่เห็นไหมครับนี่กระถางนี้นะครับ เป็นราศีสิงห์หลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่ามีจำนวนไหมตับราศีอยู่ที่นี่มีราศีมีน ราศีสิงห์นะครับ ส่วนราอีกราศีอีกราศีหนึ่งนั้นก็เพิ่งจะ เจริญเติบโตยังไม่ได้มีจำนวนก็คือราศีกัน แล้วก็ราคานี้ยัง ยังอยู่สูงอยู่นะครับ ยังไม่มีจำนวน แต่ว่าราศีสิงห์เนี่ยครับด่างเหลืองสวยๆนะครับ ด่างเหลืองด่างขาวสวยๆมีจำนวนนะครับ ราศีสิงห์ หรือใครชอบใบหอกใบไผ่นะครับ ถัดกันไปเนี่ยอันนี้จะเป็นเนี่ยครับยังเขียวอยู่กระบะนี้จะเป็นปีกกามเทพ แล้วก็เหมือนจะมี รัตนรุ่งเรือง นะครับรัตนรุ่งเรืองทรัพย์พูนผลแล้วก็มี พรพระเจ้าตากอยู่ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบบอนด่างยังไม่มีบอนแรของปีหกห้าหกหก นะครับ ก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ครับยังมีแบ่งปันอยู่สำหรับผู้ที่ชอบ และรักในการปลูกบอนสีกระบะนี้นะครับนี่ที่เห็นเนี่ยครับนี่ใบนี้อันนี้จะเป็นปางรำพึงแล้วก็มีปางอุ้มบาทอยู่ในนี้นะครับเป็น ตับปางพระประจำวันเกิดนั่นเองนะครับแต่ว่าสีนี้สวยมากนี่ครับบงกฎพลอยเนี่ยครับกำลังกัดหน้าชมพูสวยงามมาก นะครับบงกฎพลอย ในกระบะนี้จะมีมณีลักษมีนะครับมณีลักษมีกระถางสี่นิ้วโอ้ ต้นนี้เห็นไหมครับเนี่ยด่างฮาร์ปเลยแต่เป็นกระถางสี่นิ้วที่ตั้งแม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอยู่ในกระถางไม่ต่ำกว่าสองเดือนแล้ว ก็สามารถลงกระถางหกถึงแปดนิ้วตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้เลย นะครับแล้วก็มีนากากนาศูนย์อยู่ด้วยนะครับอันนี้จะ รวบรวมหลายๆต้นอยู่ในกระบะเดียวกันสำหรับกระบะนี้นะครับหน้าขาวๆเม็ดแดงๆ ต้นนี้นะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นพันดาวนะครับพันดาว แล้วก็มีอันนี้จะเป็นจังหวัดหนองคาย หรือจะเป็นบอนกาบนี่ครับด่างสวยๆนะครับ นะครับมะ มณีเมขลา นะครับมณีเมขลาเนี่ยครับเป็นบอนกาบสีแดงด่างสวยด้วยนะครับเป็นเป็นบอนกาบด่างนะครับบอนกาบด่างสวยงาม นะครับ อันนี้เป็นพันดาวอันนี้เป็นมณีลักษมีตอนนี้ต้องเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับบอน นะครับส่วนกระบะนี้นะครับอันใบกลมๆที่ทุกท่านเห็นนี้จะเป็นตับเดือน นะครับจะเป็นเดือนมิถุนายนต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับใบจะ กลมใหญ่ได้กว่านี้อีกนะครับสวยงามมากนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะมีมหาโชคมหาลาภด้วยครับนี่อยู่ข้างล่าง นะครับแล้วก็ใบด่างเหลืองๆเนี่ยที่โดนน้ำด่างเหลืองๆอันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิด่างสวยมากนะครับยิ่งโตยิ่งด่างสวย เทพนรินทร์ก็มีนะครับเทพนรินทร์นพเก้าอยู่ในกระบะนี้หมดเลยนะครับใครที่สนใจบอนเก่าๆสอบถามเข้ามาได้นะครับแม้แต่บอน rare item ปีหกหกก็มีนะครับผม ตอนนี้ราคาจับต้องได้หมดแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็แบ่งปันกันไปปลูกครับผมราคาเบาๆ ถือว่าได้ช่วยเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยได้ทำจำนวนนะครับเพราะว่างานงานช่วงนี้งานยาวเลย ก็มีเวลาแค่มาเปิดดูนะครับมีเวลาแค่มาเปิดดูแล้วก็มารดน้ำ ให้นะครับมารดน้ำให้ นะครับมาเติมน้ำอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ ในกระบะนี้ก็จะมี ราศีสิงห์มี ตับปางพระประจำวันด้วยนะครับ จะเป็นอันนี้เนี่ยเป็นปางถวายเนตรนะครับอ๋อแล้วก็ปางสายญาตินะครับ สีแดงๆนี่อันนี้ปางสายญาตินะครับขออภัย ปางสายญาติ แล้วก็มีพรพระเจ้าตากนะครับ พรพระเจ้าตากนะครับ เป็นบอนแรจากจันทบุรี กระบะนี้ก็จะมี เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นสยามนฤมิตนี่ครับนี่ สยามนฤมิตนะครับ สยามนฤมิตตอนนี้กำลังงอกออกมา ชุดใหม่พอดีไม่ได้เปิดนานไปดูไปอัปเดตดูวันนี้โอ้งอกออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ สยามนฤมิตหน้าด่างสวยก็มี นะครับ อันนี้ปางสายญาติอันนี้ปางนาคปรกนี่ครับอยู่ด้วยกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์หน้าชมพู นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น รัตนรุ่งโรจน์นะครับ ด่างขาวเนี่ยรัตนรุ่งโรจน์กระบะนี้นะครับ รัตนรุ่งโรจน์ นะครับ บอนสีเนี่ย เขาขาดความ ความชื้นไม่ได้นะครับ แต่อย่าให้แฉะ <laughs> แต่อันนี้เราไม่ได้รดนานก็ต้องเติมน้ำให้เขาได้ ให้วัสดุปลูกได้อมน้ำเพิ่มความ ชุ่มชื่น เพิ่มความชื้นให้กับวัสดุปลูก นะครับ อย่างเป็นอย่างที่เราเข้าใจก็คือบอนสีนั้นจะชอบอากาศร้อนชื้นนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้หนาวมากนะครับ ร้อนๆก็เพิ่มความชื้นให้เขานิดนึง นะครับเนี่ยก็เริ่มโตแล้วอันนั้นจะเป็นเมษายนนะครับ เม็ดแดงพื้นขาวกระดูกเขียว นะครับสำหรับที่นี่นะครับ เม็ดแดงพื้นขาวกระดูกเขียวก็จะมีเมษายนมีจังหวัดหนองคายอย่างเงี้ยนะครับผม ที่ที่น่าจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าความขาวของจังหวัดหนองคายจะขาวแบบ ขาวนวลกว่านะครับ ส่วนเมษายนเนี่ยจะขาวออก ขาวออกเขียวอ่อนๆนะครับ ขาวออกเขียวอ่อนๆขาวออกเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ กระบะโน้นนะครับนี่ครับ บอนกาบนี่ก็สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นฤาษีโกนธัญญะนี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับ ที่เป็นใบเขียวขาวแดงเนี่ยครับ เลี้ยงยากนะครับ เลี้ยงยากเหมือนกันโกนธัญญะนะครับฤาษีโกนธัญญะอ่าแล้วก็มี ใบกลมๆโน้นก็จะเป็นมิถุนายนเหมือนกันนะครับ บอนเก่าๆก็ยังมีมีเหลืออยู่บ้างนะครับ บางตัวก็ไม่ได้ทำจำนวนก็มียุบหายไปบ้างนะครับ บอนใหม่ๆเราก็ เก็บสะสมไว้บ้างตัวที่เราชอบนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยแห้งไปเลยไม่ได้รดน้ำให้เขา จริงๆพันดาวนี่ก็เป็นบอนเก่าที่คลาสสิกมากๆนะครับ เพราะว่าพื้นเขาจะเป็นสีขาวๆ แล้วเมื่อโตขึ้นนะครับ เมื่อโตขึ้นก็จะมีออกสีเม็ดอ่าออกเม็ดสีแดงๆนะครับ จะมีเม็ดออกสีแดงๆ แล้วก็ เต็มพื้นเลยนะครับ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าพันดาว ไอ้เม็ดแดงๆก็เปรียบเหมือนดวงดาวนะครับ เปรียบเหมือนดาว ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นใบนะครับ ก็เลยชื่อว่าพันดาวสวยงามนะครับ การตั้งชื่อก็ถือว่าเข้าลักษณะ นะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นก็จะมี วังไข่มุกเนี่ยครับ ที่เป็นใบขาวๆฝั่งโน้น แล้วก็มี อ่าเก้าทับ อันนั้นน่าจะเป็นเก้าทับ แล้วก็มีเทพนรินทร์นะครับ เทพนรินทร์ก็เป็นบอนกาบมีแข้งเหมือนกัน นะครับผม ตอนนี้เราก็เติมน้ำมา อ่า อันนี้เป็นตู้ใหญ่นะครับ เป็นตู้ใหญ่ แต่ว่าในตู้นี้จะเป็นกระถางสี่นิ้ว นะครับ กระถางสี่นิ้วที่เรา ย้ายมาจากการแยกหน่อผ่าหัวบางต้นก็เนี่ยครับ เจริญเติบโตไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับ หลายๆต้น อย่าง อย่างนั้นนะเทพนรินทร์ก็โตแล้วนะครับ ต้นโตๆนั้น นะครับ เทพนรินทร์ อ่า แล้วก็กระบะนี้ก็จะเป็นพวกพรพระเจ้าตาก รัตนรุ่งโรจน์ รัตนรุ่งเรือง นะครับ สวยมากต้นนั้นด่างเหลืองๆ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ไม่เห็นป้าย จำไม่ได้นะครับ น่าจะตระกูลรัตนรุ่งโรจน์หรือเปล่า แต่ด่างเหลืองสวยมากนะครับนะ เนี่ยครับ นี่นี่ต้นนั้นเล็กๆนะครับ ส่วนกระบะนี้ก็จะมีบอนเก่า ไม่ว่าจะเป็นนพเก้า นางสุชาดาเนี่ย แต่ว่านางสุชาดาโตมากแล้ว นะครับ เนี่ยอันนี้เขาโดนน้ำก็เลยอาจจะยังปรับสภาพไม่ได้ด้วย บอน อยู่ในกระถางที่เล็กแต่ต้นใหญ่แล้วก้านยาว เมื่อ เขาเจออากาศแบบว่าปรับตัวไม่ทันเนี่ยก็มีความ เหี่ยวลง แต่เดี๋ยวพอปรับสภาพได้ก็จะสดชื่นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องตกใจ ไม่ตายนะครับ ไม่ตายแค่ปรับสภาพไม่ทันแค่นั้นเอง นะครับ เมื่อปรับสภาพได้ก็จะสดชื่นนะครับ สดชื่นแล้วก็ สีสันก็จะกลับมาสวยงาม ฟอร์มก็จะสวย ก้านก็จะ สดชื่นแข็งแรงนะครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำ นะครับ เติมน้ำไว้เพราะว่า มีอีกหลายๆกระบะที่น้ำแห้งนะครับ ในกระบะนี้ก็มี มีนพเก้านะครับ มีนพเก้า มีหลวงตาเมือง กระบะนั้นมีหลวงตาเมืองด้วยนะครับ ต้นโตมากนะ ด่างแบบสีแดงสวยเลย หลวงตาเมืองนะครับ ต้นนั้นด่างแดงสวยมากนะครับ อันนี้ก็คือ มาเติมน้ำนะครับ มาเติมน้ำให้ เพราะว่า โอ้ เขาอยู่ได้เป็นเดือนนี่ถือว่า ทนมากๆนะครับ ถือว่าทนอึดมากๆแล้วครับ บอนสีเนี่ยถ้าเราเลี้ยงเป็นเนาะ เขาไม่ตายง่ายๆนะครับ เขาไม่ตายง่ายๆ ขอแค่ว่าเราเข้าใจ สภาพ บางทีเห็นฟอร์มไม่สวยก็อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเขาใกล้จะตาย นะครับ มันเป็น อยู่ที่สภาพอากาศนะครับ ช่วงจังหวะฤดู สภาพแวดล้อมนะครับสำคัญ นะครับ นี่ ยังไงก็ไม่ตายครับ มีแต่จะ สวยไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งโตยิ่งสวยครับ บางต้นนี่โอ้โห แตกหน่อแตกอะไรเป็นฟอร์มกอสวยงามมากนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดู อีกตู้หนึ่งฝั่งนี้ก็ น่าจะแห้งเหมือนกันนะครับ โอ้อันนี้ยังมีน้ำอยู่นะครับยังยังพอมีน้ำอันนี้จะมี ปีกามเทพนะครับปีกามเทพตอนโตจะกัดสีชมพูเขียวชมพูสวยงามมากนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลูกไม้มีลูกไม้นะครับลูกไม้แค่ จะกัดลายคล้ายๆเจ้าปอแก้วเจ้าหวังนะครับส่วนฝั่งนี้ก็อู้นี่โตขึ้นมาแล้วกัดสีสวยนะครับสำหรับคุ้มทรัพย์นี่ครับผม นี่ครับ คุ้มทรัพย์หน้าแดงครับยิ่งโตยิ่งสวย ฝั่งนู้นจะเป็นพรมณีที่ผ่าออกมาแล้วแผลงแผลงเขียวเห็นไหมครับแผลงเขียวกลมสวยมากอันนี้เป็น เป็นมุกดาหารนะครับเนี่ยครับ มุกดาหาร ส่วนตัวนี้ยุบลงไปแล้วสำหรับ น่าจะเป็น เทวกรรมลังลักนะครับยุบไปแล้วเนี่ยครับเนี่ยเริ่มเริ่มโตละ สำหรับเดือนมิถุนายน เนี่ยจะค่อยๆกัดสีเข้มขึ้นคลาสสิกมากบอนเก่าที่คลาสสิกมากๆนะครับ อันนี้ยังมีน้ำอยู่นะครับเราก็ปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมตัวแรนู้นตัวแรกๆ เขาแห้งไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าตู้นี้เดี๋ยวให้ดูตู้นี้นะครับ นี่ครับแห้งไปหมดแล้วเหมือนกันแต่ว่า อันนี้คือเป็นแม่พันธุ์ที่โตได้ที่โตมากแล้วนะครับนี่โอ้เออเดี๋ยวให้ดู คุ้มทรัพย์ต้นนี้ดูดูเหมือนจะด่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  นี่เห็นไหมครับคุ้มทรัพย์ เหมือนจะแดงแดงด่างด้วย <laughs> สวยมากนะครับคุ้มทรัพย์ต้นนี้สวยมากอันนี้เป็นราศีมีนมีหน่อแล้วนะครับราศีมีนฝั่งนู้นนี่ครับองค์หญิงทอฝันสวยงามมากนะครับสะท้อนกับแสงแดดสวยงามมากนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆต้นนะครับผม นี่กระดูกสวยๆแบบนี้ใครชอบบอนกระดูกเข้มๆนะครับอย่างนราทัศน์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก นำโชคเป็น มหาสารคามก็มีเป็นบอนเก่าๆนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกตู้หนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะได้รดน้ำโอ้โห รู้สึกว่าจะ ไอ้นี่ไปเยอะเลย เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นบอนตับจังหวัดนะครับเนี่ยสีแดงๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มี ตัวแรเยอะเลยเนี่ยขุนพันธ์ก็มี ตับแบบบอนตับเยอะเลยฝั่งนู้นก็ยุบไปเยอะเลยเพราะว่า มันแห้งนะครับเดี๋ยวเราเพิ่ม ความชุ่มชื้น นะครับเพิ่ม เนี่ยครับ อันนั้นก็ยุบไปแล้วเดี๋ยวต้องผ่าก็จะมีทับทิมธารามีทองสยามก็มีนะครับทองสยามก็มีฝั่งนั้นแล้วก็มีปีกมัจจุราชที่หลายๆคนรอคอยตอนนี้ก็ จำหน่ายไปเหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับสำหรับปีกมัจจุราช นะครับ ฝั่งนี้ก็มีดารานพรัตน์นะครับดารานพรัตน์ มี เอ่อ หลวงตำเมืองมี โอ้หลายๆต้นนะครับอยู่ในนี้ แม่ฟ้าหลวงอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็อ่าอันนี้อะไรเอ่ย ออกหน่อแล้วด้วยนะครับเนี่ย ออกหน่อแล้วด้วยนะครับ เป็นตัวแรมเหมือนกัน อันนี้มหาโชคมหาลาภนะครับ เป็นบอนไซ compact นะครับ น่าสะสมมากมหาโชคมหาลาภ บอนไซ compact นะครับ นี่ สีเข้มๆป้ายๆเป็นบอนป้ายนะครับ เป็นบอนป้าย บัวสวรรค์ก็สวยนะครับ บัวสวรรค์ บัวสวรรค์ยังมีฝั่งโน้นอีกนะครับ นะครับ ก็จะปล่อยให้เขาลงหัวเผื่อว่าจะได้ผ่าทำจำนวนกับเขาบ้างนะครับ บัวสวรรค์เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสม นะครับ พอๆกับชายชนเลย บัวสวรรค์เนี่ยเป็นเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นบอนที่อยู่มานานแต่ก็น่าสะสมนะครับ เพราะว่าเขาป้ายสวยนะครับ พื้นออกชมพูชมพูอย่างเงี้ยนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามบัวสวรรค์ อันนี้มีเทพพิทักษ์นะครับ บอนเก่าเทพพิทักษ์หรือบอนกาบเวทกุมารอย่างเงี้ยนะครับ ก็ สวยยิ่งโตยิ่งสวย เวทกุมารนี่ก็ทำจำนวนไว้อยู่ นะครับ ฝั่งนั้นก็จะมีเสือดำเสือมเหสวนอย่างเงี้ยนะครับ ผมเป็นบอนแบบ เก่าๆนะครับ โอ้ทวีภพนี่เหี่ยวไปเลย เพราะว่าไม่ได้รดน้ำไว้เดี๋ยวก็ฟื้นนะครับ เดี๋ยวรดน้ำไว้สักหน่อย นะครับ เพิ่มความชุ่มชื่น เสือฝ้ายก็มี ตีใหญ่นะครับ ตีใหญ่นะครับ ตีใหญ่ เนี่ย แห้งแล้วตีใหญ่แห้งแล้วนะครับ สวยงามนะครับบอนแต่ละตัวเนี่ย อ่า ฝั่งนี้มณีลักษมีนะครับนี่ มณีลักษมีฝั่งนี้คัดลงกระถางหกนิ้วไว้ตั้งแม่นะครับ อันนี้ก็ยุบไปเยอะเลยนี่ครับ ปีกมัจจุราชอันนั้นทับทิมธารา อันนี้ทองสยามนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็น บัวสวรรค์นั่นเอง นะครับ บัวสวรรค์ ก็จะมีแพลนที่จะปรับ โรงเรือนใหม่เหมือนกันนะครับ เพื่อ เซต บอนสีใหม่ นะครับ ให้เป็น ระบบระเบียบ นะครับ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเป็นโซน มาเคลียร์ใหม่หมดเลยนะครับ ว่าบางตัวนี้ชื่อหายนะครับ ชื่อหายนี่แย่เลยจำชื่อไม่ได้ ต้องรอเขางอกใหม่แล้วก็มาดูหน้าอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นต้นอะไร อันนี้บอนเก่ายังไม่ออกหน่อเลย สำหรับ อะไรนะอยู่ในตับสะพานนะครับผม ในตับสะพานก็จะมีเทวกรรมลังลักมัคควานลังสรรค์ นะครับ อ่าอะไรเอ่ย จำไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในตับสะพานเทเวศนฤมิต นะครับ อันนี้น่าเป็นอะไรนฤมานอะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับ ดูฝั่งโน้นนะอยู่ในกระบะเต็มเลยนะครับผม พื้นที่เรามีจำกัด นะครับ ราศีมีนก็สวยราศีมีนก็ เอ่อตั้งแม่ไว้ประมาณแปดต้นนะครับราศีมีน นั่นก็ราศีมีนนั่นน่ะนะ นะครับเขายุบเขางอกใหม่ นะครับ โอเค เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ อันนี้เป็น กระถางสี่นิ้วที่เกิดจากชิ้นผ่านะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็มีหลายๆต้นนะครับเดี๋ยวต้องมารดน้ำ นะครับเนี่ยออกหน่อเยอะมากอันนี้จะเป็น บอนสายคลาสสิกบอนเก่ากระดูกเข้มๆนะครับสวยงามมากครับผม เนี่ยนะครับผมดู เนี่ยครับอสุนีบาตนะครับตัวนี้อสุนีบาต อันนี้สยามนฤมิตดูครับสวยไหม นี่ สยามนฤมิตเนี่ยครับ ก็น่าจะผ่าได้แล้วนะครับสยามนฤมิตน่าจะผ่าได้แล้ว ฝั่งนี้ก็จะมีเบญจรงค์น้ำทองมีเก้าทับ นะครับ แล้วก็มีบอนเก่าๆ เยอะเลย อันนี้เป็นมหาชาตินะครับมหาชาติบอนเก่าชินบัญชรบอนเก่า แล้วก็ที่ผ่าไว้ก็เริ่มที่จะงอกออกมาแล้วเนี่ยที่ว่าลองผ่าใส่กระบะดูนะครับออกมาแล้วเดี๋ยวต้องรดน้ำเพิ่มอีกองค์หญิงอนัญญาพนาวันนะครับ ด่างด้วยนะครับนี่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  ด่างแล้วด้วยนะครับด่างแล้วด้วย นะครับตัวนี้จะเป็นที่ดารามันนะครับตัวนี้ที่ดารามัน อันนี้จะเป็น ดารุมะดารุมะก็ไม่ค่อยได้รดน้ำเลยแห้งละ นะครับแล้วก็ยังมีราศีนะครับอยู่ใต้ใบนวลราศีกัน อาเทมิสก็ไม่รู้มีหัวหรือยังเนี่ยอาเทมิสเนี่ยก็ปล่อยแบบโซมมากนะครับอาเทมิสเนี่ย <laughs> เขาเลี้ยงกันสวยงามเราปล่อยโซมเลยนะครับผม ฝึกให้เขาแข็งแรง <laughs> นะครับเดี๋ยวมา รดน้ำตู้นี้อีกนะครับสำหรับ อี พี นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนานๆได้มาอัปเดตก็พามาชมบอนโทรมๆนะครับที่สวนบอนสีพระทำไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าจะมาอัปเดตให้ได้รับชมอีกนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องบอนสีพระทำไว้ด้วยนะครับจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับมีโอกาสก็จะมาอัปเดตไม้สวยๆให้ได้รับชมกันบอนเก่าบอนใหม่บอน rare item นะครับก็จะมาอัปเดตให้รับชมกันไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร